คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
กระผมจ่าสิบเอกสุริยา พุทธตำคำ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ลาดตระเวน ผมเปิดกิจการร้านอาหารอีสานมาได้ประมาณหนึ่งปีเต็ม ช่วงแรกๆนั้นผมประสบปัญหาเรื่องวัตถุดิบ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
ในการประกอบอาหาร
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย
ผักไม่เพียงพอแก่ลูกค้า จึงหันมาให้ความสนใจ
อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
โดยการปลูกผักสวนครัว ที่สามารถลดต้นทุน เช่น ตะไคร้ ผักกาดสร้อย
พอหวังสูงจนเกินไป
มะเขือเปราะผักชีหอม ผักแพว
กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ
อย่างน้อย ได้ลดต้นทุน และผักเพียงพอแก่ลูกค้าที่มารับประทานอาหาร
แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ